ถึงเวลาแล้วที่เราต้องทำตามที่เขาสั่งมา หนึ่งศพ กูว่าแม่น sniper เว้ย ยิง ก็มาดิครับ ทหารรัสเซียยิง ว้าวสังงั้น มึงทำบุญด้วยอะไรวะเนี่ย
The D seven.
ไอ้เหี้ยกูยิงไม่โดนเลย รถอะไรวะเนี่ย กูเลยจะทนไม่ไหวแต่มึงเนี่ยนะ
It's not working. It's the T two, sir. It's the T two.
มึงจะถึกไปไหนวะเนี่ย
Close it. Close it. Stupid thing!
ถอนกองทัพโดนอยู่เนี่ย
พวกเรามาแล้วไม่ต้องคนนะเพื่อน
เราจะแก้แค้นให้นายเองเพื่อน
เดี๋ยวจะได้ฝังศพให้นายเองเพื่อน
จะแก้ แค้นให้นายให้
กูให้พระเจ้าคุ้มครองข้าด้วยเถอะ ไปกันเลยกันเลย
ถึงเวลาไปกันแล้ว
นี่ กูดูมาได้ไงเนี่ย
เออมาจากไหน
กูจะเดินยังไงวะเนี่ย
มาจากไหนเนี่ย
จะบอกได้กู
ไอ้ตาย
ตาย ตายดีกว่าดีกว่า
หายแล้วกูอะไรไปเลยเฮียกูจะไปไหนดีวะเนี่ยโดดน้ำ
กูไม่ดีกว่านี่
ทุกคนโดดน้ำเลยครับ
แล้วเว้ย
ฉันไม่อยู่แล้วบนโลกนี้ฉันยอมตายดีกว่า
หมอมาช่วยผมด้วย
ชิบหายแล้วกูอะไรวะเนี่ยแล้ว
ช่วยมึงได้ไงกูสมน้ำอยู่ดีอ่ะจะใครช่วย
ทำอะไรไม่ถูกแล้วตอนนี้
เออกูหายใจไม่ออ
กู
เอาไงดีวะ
กว่ะไอ้กูถอดเสื้อไม่ออกว่ะกูถอดไม่ออกเว้ย
จะฆ่าตายตายแล้วเนี่ย
ไม่มาสนามรบนี้เลย
โอ้ตายแล้วไฟไหม้ไฟไหม้
โอ้ยรอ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 